ฟังเสียง ธรรมชาติจากหัวใจ เพราะฉะนั้น เวลาเราได้ยินคำอะไรก็ตามลองมาวัดที่ใจเราดู มีคำพูดพอดีไปได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งมาว่า พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ว่า ผู้ที่ เอ่อเขาเรียกว่าฝึกตนมาดี ก็จะอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ได้ เพราะฉะนั้นคืออย่าประมาทนะ อย่าคิดว่าเราฝึกตนมาดีแล้ว เวลาใครมาด่าอะไรแล้วฉันจะต้องทนได้ระวังนะ เพราะฉะนั้นคือข้อแรกก็คือถ้าเราคิดว่าเราพยายามยัดเยียดความเป็นผู้ฝึกตนมาดีของเราให้กับจิตตัวเราเอง ถ้าเราไม่บำบัดเยียวยา มันจะกลายเป็นปัญหาเอาความเครียดระยะยาวสำหรับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นคือการที่เราจะบำบัดเยียวยาเราต้องรู้เราต้องมีทางระบายออก เราควรจะอดทนก็คือควรมีมารยาทในที่สาธารณะเวลา สมมติว่า มีคนมาประมาทมา ชี้หน้าด่าคุณอย่างเงี้ย การแสดงออกที่เหมาะสม เราก็คือควรแสดงออกในที่เหมาะสมในที่สาธารณะ แต่หลังจากนั้นถ้าจิตเราไม่โอเคเราต้องเยียวยานะ เราต้องเข้ากลับเข้าไปเยียวยา เพราะนั้นถ้าเราปล่อยแล้วเราก็คือใช้คำพูดบางคำเหมือนคำว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็อันเนี้ยแต่จิตเราเจ็บปวดอะแต่จิตเรารู้สึกรู้สึกต่อคำพูดนั้น ให้พยายามเยียวยา ให้ตัวเราอะไม่ไม่เก็บกดสิ่งขยะเหล่านี้เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึก เพราะมันมีผลต่อพฤติกรรมของเรา ต้องระวัง เพราะฉะนั้นพึงระลึกว่า มาตรฐานของสังคมเราถูกเอ่อถูกกรอบมาตรฐานของสังคมเนี่ยบงการจนเรากลายเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่ารับรู้ผิดพลาดอะยกตัวอย่างอย่างเช่นคำว่า คำว่าปล่อยวางคำว่าไม่มีกิเลสคำว่า อะไรก็ตามคนเป็นผู้ฝึกตนมาดีจะต้องไม่มีอารมณ์โกรธอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือบางคำคำบางคำมันทำให้จิตเราเข้าใจผิดและทำให้เราเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วเราไม่มีกิเลสแต่ จริงๆแล้วเราทุกคนกิเลสยังเต็มหัวใจกันทุกคนลืมตื่นลืมตามมาก็คือกรรมคุณกรรมคุณให้เห็นอยู่แล้วอกุศลให้เห็นอยู่จะๆหรืออมานะทิฏฐิถือดีอวิชชาจิตโลภเราเจอกันตลอดอยู่แล้วแต่เราแปลอกุศลในจิตเราไม่ออกแค่นั้นเองเราแปลสภาวะธรรมไม่ออกเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องขัดเกลาก็คือขัดเกลาความเป็นอกุศลค่อยๆขัดเกลาความเป็นอกุศลออกไปเรื่อยๆค่อยๆขัดเกลาที่ ศัพท์บางคนพอไม่พูดศัพท์บาลีก็คิดว่าฉันไม่รู้เขาก็เลยพยายามก็เลยบอกสัลเลขธรรมใครชอบบาลีนะเอาแถมให้สัลเลขธรรมใครไม่ชอบบาลีก็อย่าหาว่าฉันดัดจริตนะพูดถึงว่าคือการค่อยๆขัดเกลาขัดเกลากิเลสให้เบาบางอ่ะพอขัดเกลากิเลสเบาบางแล้วเยียวยาตัวเราเองนะคุณรู้ไหมว่านั่นแหละคือการที่เราจะเริ่มเข้าใกล้จิตเราจะเริ่มเข้าใกล้คำว่าอดทนมาดี ฝึกว้าวบำบัดเยียวยานะ ถ้ามันทับถมเป็นตะกอนเราจะไม่สามารถที่จะ เข้าไปแก้ไขได้เพราะเราจะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่ถ้าเรารับรู้ค่อยๆขัดเกลาไปทีละหนึ่งอย่างหนึ่งหนึ่งประโยคเรียนรู้ให้ เราต้องเยียวยานะไม่งั้นสุดท้ายจิตเรากระบวนการในจิตเราจะล่มสลายเราไม่ศรัทธาต่อความดีแล้วฉันทำดีมา ถึงพร้อมฉันขัดเกลามาอย่างดีแล้วเวลาเจอเพราะว่าเราพยายามที่ถ้าเราทำตัวแบบนั้นนะ เราจะทำให้ส่งเสริมเหมือนเราส่งเสริมให้คนหลงผิดอ่ะก็คือ ไปด่าเขาสิเขาไม่โกรธหรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่พฤติกรรมที่สมควรจะทำเราก็เลยจะเห็นว่าที่ผ่านมาพฤติกรรมที่ไม่สมควรกระทำเราก็จะเจอใน TikTok แบบโอ้โห ชนิดที่มันแล้วในคิดว่า ออฟไลน์อ่ะออฟไลน์เราก็เจอกันแบบที่ไม่เหมาะสมการกระทำที่ไม่เหมาะสมพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ความคิดกำหนดพฤติกรรมพฤติกรรมกำหนดสันดานเราเลยต้องแก้นะถ้ามันออกมาเป็นพฤติกรรมแล้วก็ทั้งกายกรรมและวจีกรรมเพราะว่ามันมีผลต่อคนอื่น ไอ้กรรมกับเราคนเดียวไม่เท่าไหร่นะแต่ที่สำคัญคือ ไอ้คนอื่นที่พูดมาเนี่ยเราต้องเยียวยาตัวเราเองตลอดเวลานั่นคือถ้าจิตเราไม่โอเคเราก็อย่าปล่อยให้จิตเรา ทำงานทำงานเองเพราะว่าจิตมันทำงานบนจิตโลภจิตมันทำงานบนจิตที่เข้าข้างตัวเองบนมานะทิฏฐิถือดีการเออเนี่ยมันทำงานอยู่บนโลภะเจตสิกหมดเลยเพราะฉะนั้นมันจะประกอบไปด้วยความหลงผิดนะคือถ้าพูดถึงคำว่าทิฏฐิคือความเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้นทิฏฐิเนี่ยความหลงผิดแบบนี้มันประกอบกับเราทุกคนอยู่แล้วถ้าจะพูดถึงบอกว่าถ้าใช้คำพูดเห็นถูกก็คือเขาจะใช้คำว่าสัมมาทิฏฐิ เราเห็นผิดกันอยู่ตลอดทำไมเราถึงต้องวิปัสสนาภาวนาทำไมเราถึงต้องมาพิจารณาจิตพิจารณาใจตัวเราเองเพื่อให้เราเห็นถูกไงเพื่อให้เราแก้ไขเพื่อให้เรามาเยียวยาจิตที่มันเจ็บปวดจิตที่มันหลงผิดจิตที่มันมืดบอดจิตที่มันขุ่นมัวเพื่อให้จิตมันสามารถที่จะ เยียวยาตัวเองแล้วก็อยู่บนความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นงานที่การที่เรา ขัดเกลาตัวเราเองเพื่อที่จะให้ เราอยู่บนโลกใบนี้อย่างเป็นปกติสุขเพราะคนอื่นมีศีลหรือไม่มีศีลมันก็เป็นเรื่องของเขาแต่เรื่องของเราคือเราต้องเยียวยาตัวเองเอาข้อกำหนดเอาศีลเข้ามาใส่ในชีวิตเราทีละข้อแต่อย่างที่บอกนะข้อแรกก็คือไปจัดการกับไอ้ค่านิยมของสังคมที่มันผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวค่านิยมความเชื่อเรื่องของศาสนาที่ถูกสอนมาอาจจะไม่รู้คุณไปดูเองว่าคุณคุณรับข้อมูลอะไรเข้ามาในจิตเราเพราะอย่างคำสอนในเรื่องของศาสนาพุทธศาสนามีคำหลายคำค่อนข้างอันตรายกับกับจิตวิญญาณเรานั่นคือเลยต้องพึง ระลึกพึงระวังเพราะว่ามันไปกดกดแล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นคุณก็เลยจะกลายเป็นคนไทยเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยกล้าพูดในสิ่งที่ควรพูดอชอบพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดนั่นคือความค่านิยมของคนไทยเราถ้าเราสามารถที่จะรู้ว่า ควรพูดอะไรควรพูดในที่ที่สมควรพูดอะไรไม่ควรพูดในที่ที่ไม่สมควรพูดอ่ะหรืออะไรก็ตามเนี่ย <laughs> มันต้องต้องรู้ว่านี่แหละคือการขัดเกลาแล้วเราก็จะอยู่บนศีลได้แล้วจิตเราก็ไม่เจ็บปวด อันนี้สำคัญสำคัญมากๆกว่ากัน อย่างที่บอกนะเรื่องของธรรมะเรื่องของพุทธศาสนาเป็นทั้งศาสตร์และศีลศาสตร์คือต้องศึกษาให้ลึกซึ้งศีลคือเอามาใช้ในการลงมือปฏิบัติศีลคือสัลเลขธรรมคือศีลธรรมะที่ใช้ในการขัดเกลากิเลสเราเลยต้องเอามาใช้พระพุทธเจ้าพูดถึงอริยสัจจะบางคนกระโดดขึ้นไปอริยสัจจะเลยแต่พื้นฐานไม่ได้ทำ บาทฐานนะอิทธิบาทสี่คือบาทฐานของเอ่อ ตัวมรรคมรรคญาณน่ะเราก็ไม่ทำอิทธิบาทสี่อิทธิบาทคือฉันทะฉันทะก็ระวังนะโลภะ ฉันทะคือความรักใคร่พอใจในสิ่งนั้นคือแต่ความอย่างที่บอกมันเป็นความ จิตโลภเพราะฉะนั้นคือโดยธรรมชาติจิตโลภมันก็ไม่ได้หมดง่ายๆอย่าเพิ่งรังเกียจจิตโลภนะ <laughs> อย่าเพิ่งรังเกียจนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะการเห็นผิดการที่เข้าใจผิดการที่ไม่มีศีลก็อย่ารังเกียจตัวเองอย่ารังเกียจของความเป็นอกุศลเราต้องยอมรับให้ได้แล้วก็อยู่บนสมดุลให้ได้ นั่นแหละคือการเยียวยาตัวเองเพราะว่าคุณสมดุลไม่ได้ไงคุณติดดีไงเวลาคนอื่นพูดบอกว่า คนฝึกจิตมาดีจะต้องไม่โกรธคนฝึกจิตมาดีจะต้องคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่าฝึกจิตมาดีแล้วคุณเข้าคุณรู้ได้ไงว่าคุณฝึกจิตมาดีหรือไม่ฝึกจิตมาดี ไม่ได้ฝึกเลยไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นน่ะแล้วก็พอไม่ได้ฝึกไม่ได้ทำสุดท้ายคือจิตมาเศร้าหมองเพราะว่าเราไปกดข่มเรากดข่มตัวเราเองเรากดข่มศักยภาพตัวเราเองเราไม่ค่อยเราไม่เยียวยาให้เขาอะรับรู้ตรงฟื้นฟูตรงแล้วก็เอามาใช้ให้ตรงกายตรงจิตตรงเราก็ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเอาไม้บรรทัดของสังคมที่พยายามพูดเรื่องเรื่องของพุทธศาสนาตอนนี้เป็นแฟชั่นพุทธศาสนาเป็นแฟชั่นไปเรียบร้อยแล้วต้องเลยต้องระวังนะอันตราย คำพูดบางคำเลยต้อง อย่างที่พูดถึงว่าพุทธศาสนาเป็นทั้งศาสตร์และศีลฐานของสังคมมาตรฐานของพุทธศาสนามาตรฐานของคำพูดในระดับบัญญัติแล้วเราเอามาใช้โดยที่ไม่มีการพิจารณาไม่พิจารณากลั่นกรองแล้วก็ไม่เอามาประเมินประเมินจิตตัวเองเอาไม้บรรทัดคนอื่นมาวัดเราอะ เราทุกคนมี <laughs> คือเรื่องของพุทธศาสนาบอกแล้วมันเป็นทั้งศาสตร์และศีลมีคนที่อยู่ตั้งแต่อนุบาลยังไม่ขึ้นอนุบาลเลยซ้ำไม่รู้เลยเรื่องพุทธศาสนากับคนที่ในระดับที่ จบปริญญาเอกอะ post doctor ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยอย่าไปเอามาระดับมาตรฐานของคนที่จบปริญญาตรีเอามากดกดจิตตัวเราเอง อันตรายก็คือเอามาตรฐานของระดับ post doc post doc แล้วก็เอามาเป็นไม้บรรทัดยึดแล้วเราก็ยึดแล้วทีนี้เราไม่ได้ขัดเกลาเราต้องค่อยๆไต่ step เพิ่มภูมิต้านทานเหมือนเราต้องฉีดวัคซีนให้กับจิตเราอะแต่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็พยายามที่จะกดข่มเพราะฉะนั้นคือตาย คนที่ตายคือเราเราเราเลยต้องดูประเมินศีลระดับศีลว่าทำไมการบำบัดเยียวยาเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของหรือการเรียนรู้ทำไมเราถึงไม่สามารถอดทนทำได้อย่างต่อเนื่องคุณจะเห็นว่ายุคนี้เด็กจะไม่ค่อยอดทนเรียนรู้เด็กจะออกสู่ออกจากโรงเรียนมาแบบจบป หก จากระบบการเรียนรู้มาไม่เรียนต่อเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นการที่เราไม่เรียนมันบอกอะไรอีกมันบอกอะไรเยอะบอกสภาพสังคมบอกภาวะปัญหาการเรียนรู้เด็กมีปัญหาเรื่องความบกพร่องในการเรียนรู้เด็กมีปัญหาเรื่องของสมองเพราะว่ามีปัญหาความผิดปกติลองประเมินลูกหลานเราทำไมเขาถึงเครียดกับการเรียนรู้เพราะจริงๆแล้วการเรียนรู้ที่มันไม่สนุกเลยทำไมถึงไม่สามารถเรียนรู้ได้ลองกลับไปดูนะ ก็คือเราเอาโทรศัพท์เอา คือโทรศัพท์เด็กจะไม่อดทนน่ะเอาโทรศัพท์ยัดใส่มือเอาแท็บเล็ตยัดใส่มือให้เด็กเด็กจะเห็นภาพเคลื่อนไหวตั้งแต่เล็กเพราะนั้นเวลาไปเรียนครูสอนเนี่ยวิชาการต้องใช้สมองต้องใช้สมาธิต้องใช้สติต้องใช้ปัญญาในการที่จะตั้งใจรับฟังเด็กจะไม่สามารถ ทุกวันนี้เทคโนโลยีกำลังทำลายทรัพยากรเทคโนโลยีกำลังทำลายทรัพยากรบุคคลอย่าง ต่อเนื่อง ทำลายแม้กระทั่งผู้ใหญ่ทำลายแม้กระทั่งค่านิยมแล้วก็สิ่งที่เขาเสิร์ฟมาคุณรู้ไหมว่าโดยธรรมชาติตาเราอะชอบสิ่งที่มันสวยงามชอบชอบภาพเคลื่อนไหวเวลาเขาทำคอนเทนต์เขาเลยทำคอนเทนต์ที่ดึง ดึงจุดดึงความสนใจของของตัวเราของลูกหลานเราทีนี้เด็กอ่ะไม่สามารถที่จะพอไปเรียนในห้องเรียนคุณคิดว่าครูอ่ะแต่งตัวครูน่าเบื่อไหม โคตรน่าเบื่อเลยแล้วสอนอ่ะมีสีสันไหมไม่แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ในพูดในสิ่งที่เด็กไม่รู้ เพราะฉะนั้นคือพูดในสิ่งที่เด็กไม่รู้เด็กก็เครียดเพราะว่าฉันไม่เข้าใจเลยสิ่งที่เธอพูดแล้วคือ หน้าที่ของการที่จะปูพื้นความรู้เลยต้องบูรณาการเราไม่ได้พูดโทษระบบการศึกษานะเราเลยพูดให้ฟังว่าถ้าลูกหลานใครหรือแม้กระทั่งตัวเราอ่ะมีพฤติกรรมมีความรู้สึกแบบนี้ที่เวลาเรียนรู้อะไรก็ตามที่จะต้องฉันจะต้องฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจฟังเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ฟังเพื่อให้เกิดปัญญาฟังเพื่อให้หรือนำมาใช้เพื่อให้เกิดทักษะหรือการบูรณาการอะไรก็ตามเราจะไม่อดทนฟัง ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าเทคโนโลยีมันดึงจิตเราไปเรียบร้อยแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นการชี้นำจิตไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานไม่ว่าจะคลิปคอนเทนต์หยุดนิ้วไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่ล่อด้วยจิตโลภทั้งหมดเลย สีสันคือตัวหนังสือตัวใหญ่คุณจะต้องพาดหัวแบบนี้นั่นคือนั่นนั่นคือจิตวิทยาในการนำเสนอ เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกฝนขัดเกลาตัวเราเราเลยต้องรู้ให้เท่าทันพวกนี้เพราะว่าอย่างที่บอกนะไม่ใช่ว่าคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นศาสตร์เป็นแค่ศาสตร์และศิลป์มันศาสตร์ลึกซึ้งแล้วศาสตร์ในการที่จะช่วงชิงจิตวิญญาณคุณกลับคืนมาคุณก็เลยต้องพยายามที่จะรู้ให้เท่าทันให้เท่าทันกิเลสในตัวเรายุคนี้เป็นยุคที่เขาส่งเสริมกิเลสในตัวเราเฟื่องฟูเพราะว่ามันเป็นยุคของเทคโนโลยีเป็นยุคของความเจริญทางวัตถุเป็นยุคที่ทำให้จิตเราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น กันตลอดอยู่แล้วเราเลยต้องพยายามที่จะทำให้สมดุลในจิตเราอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นพัฒนาอย่างไรบางคนก็คือ มันต้องเรียนรู้เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นคือยุคนี้มันจะต้องเรียนให้ทันคนอื่น แต่ลูกหลานเราไม่ทันหรือตัวเราก็เรียนไม่ทันเพราะว่ามันเทคยุคของเทคโนโลยีมันมาตั้งนานแล้ว แล้วเราก็คือเข้าสู่ในยุคของเทคโนโลยี เทคโนโลยีมาตั้งนานแล้วแต่เราเรียนรู้ไม่ทันเราปรับตัวไม่ทัน ปัญหาพอเราปรับตัวไม่ทันมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนั่นแหละคือปัญหาที่ทำให้เราทุกคนทุกวันนี้ก็เลยมีความเห็นผิดมีความเข้าใจผิด ถ้าศัพท์ทางพุทธศาสนาเรียกเรียกว่าวิปลาสคือความเห็นไม่ตรงตามความเป็นจริงความเข้าใจแบบนี้ นั่นแหละคือทำให้เราเกิดความทุกข์จริงๆอ่ะเราก็ทุกข์กันตลอดอ่ะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวเฉยๆแต่เราก็รู้สึกว่ามันมันทนได้สีทนได้ เหมือนเรากำลังเป็นเป็นกบอยู่ในหม้อต้มอ่ะกบอยู่ใน คือเขาค่อยๆน้ำมันค่อยๆเดือดค่อยๆร้อนค่อยๆร้อนเราก็ปรับตัวจนเราไม่รู้ว่า ไม่สามารถรับรู้ความแตกต่างได้ แต่ถ้าที่เราเอากบโยนใส่เข้าไปในหม้อร้อนๆนะกบมันจะกระโดดถ้ากบมันยังไม่ตายนะมันจะกระโดดหนีน้ำร้อนแต่เราอ่ะมันไม่ใช่เราเราก็เป็นกบยังไม่ตายนะแต่เราโดนต้มแบบค่อยๆเพิ่มเพิ่มความทนทานแบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานของสังคมไม่ว่าจะเป็นคำพูดอะไรก็ตามเราเลยต้องพยายามนะทำให้ตัวเองอ่ะเห็นความแตกต่างนั่นคือวิปัสสนาภาวนา เพื่อที่จะให้เราเห็นความแตกต่างความแตกต่างของจิตเราความแตกต่างของระหว่างจิตกุศลจิตอกุศลความแตกต่างของธรรมชาติความแตกต่างทำไมถึง มาทำไมถึงต้องเห็นความแตกต่างทำไมถ้าไม่เห็นความแตกต่างคุณก็จะมองเหมือนเหมือนทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยคุณจะแยกแยะไม่ออกเพราะฉะนั้นคือวิปัสสนาภาวนา จึงทำให้เราเห็นความแตกต่างจิตเราละเอียดละเมียดละไมมากขึ้นแม้ว่าคำหนึ่งคำคุณจะเห็นความแตกต่างคุณจะเห็นอารมณ์คุณจะเห็นพฤติกรรมอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือคำสอนที่ว่าคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์ เพราะฉะนั้นคือศาสตร์ก็คือเป็นศาสตร์ที่ลึกซึ้งด้วยนะเป็นความรู้ที่ละเอียดลึกซึ้งเพราะว่ามันเป็นนามธรรม แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะมาปรับพฤติกรรมหรือมารู้ให้เท่าทันความเป็นนามธรรมในจิตเราได้ เราเลยต้องพยายามที่จะค่อยๆเรียนรู้ใส่ใจขัดเกลาแล้วพอพูดถึงวิปัสสนาภาวนาคุณมามุมมองของหลายๆคนต่อพุทธศาสนา <coughs> มันคือความเชื่อมันคือความเชื่อแต่ทีนี้จริงๆแล้วการที่เอาพุทธศาสนามาใช้มันคือศิลปะมันคือการบำบัดเยียวยาจริงๆแล้วโลกมันเปลี่ยน แต่พุทธศาสนาถามว่าพุทธศาสนาเคยเปลี่ยนไหมจริงความเป็นธรรมชาติมันไม่เคยเปลี่ยนนะ ความเป็นกฎของธรรมชาติแต่ที่มันเปลี่ยนเพราะมันเสียสมดุล เราต้องทำให้มันเข้ามาในตัวเราก็คือทำให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลก็คือพยายามที่ทำให้ตัวเราแล้วก็จิตวิญญาณเราสู่สมดุลคำว่าสมดุลก็คือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าพูดไว้ มัชฌิมาปฏิปทาเพราะฉะนั้นวิปัสสนาภาวนาเราเลยจะสามารถหาจุดสมดุลในจิตเราได้เราจะเห็นว่าที่เธอพูดแบบนี้ฉันไม่โอเคนะแต่ฉันก็ไม่สามารถกรี๊ด <laughs> ฉันอยากจะกรี๊ดแต่ต่อคำพูดที่คำพูดเธอพูดใส่ฉันอะไรอย่างเงี้ย เธอมาปรามาสฉันนะฉันก็อยากจะกรี๊ดฉันก็อยากจะลงไม้ลงมือฉันอยากจะเอาก้อนหินเอาหนังสติ๊กยิงหัวเธอแต่ก็ก็ทำไม่ได้ เพราะมันคือมาตรฐานของสังคมแต่หลังจากนั้นคุณต้องเยียวยานะถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นอกุศลจิตมันไม่โอเคคุณต้องไปเยียวยาไม่งั้นคือมันเป็นตะกอนที่ฝังลึกอยู่ในจิตที่เรียกว่าจิตกรรมคือกรรมหนักแล้วสุดท้ายมันจะออกมาออกมาในพฤติกรรมมันแจมออกมาในทุกที่เลย มันส่งผลก็คือไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดการกระทำคุณอะมันจะเจือด้วยอกุศลปมเนี้ยปมจิตที่บาดเจ็บแบบเนี้ยมันจะเจือออกมาตลอด ยกตัวอย่างยกตัวอย่างคือ คำพูดนี้นะ มีคนมีคนปรามาสเราอะว่าชั่วช้าจริงๆทำลายศาสนาเออเนี่ยมีคนพูดว่าเนี่ยชั่วช้าจริงๆทำลายเพื่อศาสนาเป็นเสนามารตัวจริงเนี่ยเออคำพูดแบบนี้คือคำปรามาสคำพูดคำพูดถึงนี่คือเห็นไหมว่าถามว่าจิตเราโอเคกับคำพูดนี้ไหมไม่โอเคนะเพราะว่าข้อแรกก็คือ ความว่าพุทธศาสนาเป็นศาสตร์ที่ละเอียดและลึกซึ้งใครใครก็ได้เข้าถึงสามารถที่จะเอามาใช้เข้าถึงได้แต่เวลาคุณพูดบอกว่ามันคือการบำบัดเยียวยาแต่ละคนก็คือบางคนอยู่ในอนุบาลป หนึ่ง ปสอง ปสาม ปสี่ การเอามาใช้มันก็ต่างกันแล้วการที่ทำในระดับคำกับทำในระดับที่ของจิตวิญญาณน่ะมันก็ต่างกันวิปัสสนาภาวนาถ้าพูดถึงการตามรู้ตามดูจิตตามรู้ตามดูอารมณ์คุณเลยต้องเรียนพระอภิธรรม แล้วการที่เราเห็นไหมว่าการยกตนข่มท่านการเปรียบเทียบการปรามาสการตำหนิติเตียนการที่อวดนั่นคือนั่นคือมานะนั่นคือโลภะเจตสิกซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆของสมุทัยเลย เป็นสาเหตุหลักๆของสมุทัยสัจจะเลยคือโลภะเจตสิกอะ โลภะเจตสิกเนี่ยคือโลจิตโลภเราอะเพราะฉะนั้นพอเจตสิกไปประกอบกับจิตจิตโลภไปประกอบกับจิตโลภอะมันก็คือทั้งมานะทิฏฐิในตัวนั้นมีเลยบอกว่าต้องอึบอะต้องอึบคือคือเวลาเราจะพูดอะไรเราต้องอึบว่าเราอวดตัวหรือเปล่าเราจะพูดไปเพื่ออะไรเราติดโลกธรรมแปดหรือเปล่าโลกธรรมแปดคือโลภะเจตสิก คือลาภยศสรรเสริญสุขอะเราอยากได้เพราะฉะนั้นกามคุณเห็นไหมทีนี้ก็คือค่านิยมของการฝึกปฏิบัติเพราะว่าคุณถูกค่านิยมบอกว่าคุณจะต้องยกระดับจิตคุณจะขึ้นมิติที่สี่ที่ห้าคุณจะไปนิพพานคุณจะต้องยกระดับจิตคุณจะต้องทำให้จิตละเอียดคุณต้องทำให้จิตสะอาดบริสุทธิ์จิตบ้างนั่นคือแต่เอาเข้ามาดูนะเราอะทำ เราทำของเราได้แค่ไหนก็คือตามตามขั้นตอนของเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณว่าไปตามที่คนอื่นเขาเป็นเขาได้เขามี คุณระวังคุณจะ ไป คือไปสะสม ติดโลภเราก็ไม่เคลียร์ปัญหาเข้าใจผิดก็ไม่แก้ สุดท้ายก็คือจิตมันก็เลยไม่ให้คุณรู้อะไรทั้งนั้นอ่ะก็เห็นไหมว่านั่นคืออวิชชาก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพราะปกติเราเรียนรู้วิปัสสนาภาวนาไปเพื่อให้จิตมันเกิดปัญญา วิปัสสนาคือให้รู้แจ้งให้จิตศีลสมาธิปัญญาเพราะนั่นคือการขัดเกลาอกุศลศีลคือศีลคือตัวขัดเกลาขัดเกลาจิตเราเรียกว่าสัลเลขธรรมคือศีลศีลละคือควรงดเว้นคือการประหารนะคือการที่เจตนาที่จะทำหรือหรือการที่วิรัตวิรัตคือวิรติสามาสัมมาวาจาเห็นไหมวิรติสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะทำไมถึงเป็นวิรติเจตสิกทำไมพระพุทธเจ้าถึงกำหนดสามตัวเนี้ยในสามตัวนี้คืออยู่บนมรรคนะอยู่บนมรรคมีองค์แปดเห็นไหมในมรรคนะมีศีลอยู่สามตัวแล้ว ศีลศีลแล้วก็สมาธิสมาธิแล้วก็ตัวปัญญานี่แหละคือเราเลยต้องเข้าใจค่อยๆเอามาบูรณาการเข้ามาอย่ากระโจนพรวดพราด <laughs> พอกระโจนพรวดพราดก็คิดว่าบัญญัติทุกอย่างคือท่องได้ท่องได้ทุกคนท่องได้ไม่เถียงว่าใครท่องไม่ได้ศาสนาพุทธใครอ่านได้ก็ท่องได้ทั้งนั้นแหละข้อมูลข่าวสารก็เข้าถึงได้แต่ปัญหาคือเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้หรือยังเอาความเป็นศิลปะของพุทธศาสนาเอามาใช้ให้จิตเราเกิดความวิจิตรแล้วแล้วหรือยังบอกว่าเธอไม่ต้องมาส่องนะ อกุศลในจิตนะต่อให้ขัดเกลาไปเท่าไหร่ก็ตามมันก็พร้อมที่จะฟูขึ้นมาเหมือนกับจอกแหนเนี่ยเวลาคุณปาหินเข้าไปเนี่ยมันก็คือน้ำกระเพื่อมมันก็มันก็กระจายออกแต่พอขึ้นปกติมันก็กลับเข้ามาอีกกิเลสเราก็เป็นแบบนั้นแหละมันก็คือคุณเวลาคุณ เวลาคุณผลักมันไปเวลาคุณพยายามที่จะคุณโกยออกอ่ะเหมือนผักตบชวาน่ะคุณโกยออกแป๊บเดียวอีกเผลอไปแป๊บเดียวมันก็เต็มอีกเต็มสระคุณอีก นั่นแหละกิเลสมันก็เป็นแบบนั้นเราเลยต้องขัดเกลากิเลสเราเพื่อให้มันลดน้อยถอยลงแล้วคือมันไม่ใช่แค่แค่โกยออกนะคุณต้องค่อยๆทำลายแล้วก็ทำลายอย่างสม่ำเสมอทำทุกวันนะ ทำทุกวันเพราะฉะนั้นการที่เราโรยผักชีเราพยายามปลูกผักชีโรยหน้าว่าฉันคือได้สภาวะแล้วไอ้ตอนที่คุณโกยออกคุณโกยออกแล้วคุณก็ยึดว่าคุณได้คือได้ให้โสดาโสดาปฏิมาคแล้ว แต่ประทานโทษคือคุณไม่เฝ้าระวังไม่ประหารนะไม่มีความเพียรมากพอแล้วก็ประมาทในกิเลสมันก็กลับเข้ามาฟูเข้ามาอีกเพราะฉะนั้นคุณแตะสภาวะธรรมอะไรก็ตามนะแตะสภาคำว่าแตะสภาวะธรรมอย่างสมมติคุณได้ได้ปฐมฌานหรือได้ฌานสี่เข้าฌานสี่เข้าสมาบัติอะถ้าคุณไม่ทำต่อเนื่องสมาบัติคุณก็เสื่อม คุณไม่เข้าสมาธิต่อเนื่องนะสมาบัติคุณก็เสื่อมเพราะฉะนั้นคือญาณทัศนะคุณก็เสื่อม นี่แหละคือความต่อเนื่องในการที่จะทำเพราะฉะนั้นวิปัสสนาภาวนาเลยไม่ใช่แค่คุณไปยืนเดินนั่งนอน แค่บางวันบางอันนี้แต่คุณต้องทำในกิจวัตรประจำวัน นั่นคือสิ่งที่ เราจะต้องเข้ามาจัดการนั่นการบำบัดเยียวยาเลยต้องมาดูว่าจิตเราอ่ะโอเคไหมเธอฉันไม่โอเคฉันไม่โอเคกับคำด่าเธอไม่ต้องมาทดสอบไม่ต้องมาทดสอบนะว่าคนปฏิบัติภาวนาแล้วจะไม่มีอารมณ์อ๋อกิเลสมันขึ้นเมื่อไหร่มันก็ อารมณ์คือไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะขัดเกลาอย่าไป คือ เอ่อนั่นคือแค่คิดจะพูดในสิ่งที่ไปทดสอบคนอื่นนั่นคือ นั่นคือไม่โอเคนั่นคืออกุศล นั่นคืออกุศลทดสอบแค่จิตเราอกุศลในตัวเราก็พอ ทดสอบก็คือว่าอกุศลมันยังอยู่มาในตัวเราลดลงหรือยังน่ะคือคอยตรวจสอบคอยทดสอบอย่างเงี้ยถือว่าเป็นประโยชน์เราไม่เกิดโทษแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคือกิเลสในตัวก็ไม่ส่องแต่ไปส่องกิเลสในตัวคนอื่นเกิดโทษทั้งนั้นเลยเพราะนั่นคืออันดับแรกจิตเราไม่อยู่กับตัว อันนั้นแล้วที่สำคัญก็คือไอ้นั่นคือตัวมานะทิฏฐิคืออยากจะปรามาสคนอื่นอ่ะปรามาสก็คืออกุศล เอาจิตออกนอกคืออกุศล <laughs> ไปดูดีๆนะ สาเหตุอาฆาตวัตถุสิบเออสาเหตุที่ทำให้โกรธอ่ะคือเวลาพูดถึงตัวโลภะโทสะโมหะพูดถึงเรื่องเหตุอ่ะเพราะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องเหตุอ่ะมันก็จะมี อารมณ์จิตโลภอ่ะจิตหลงแล้วในจิตหลงมันมีความไม่รู้เพราะฉะนั้นแล้วเรายังมีอกุศลตัวอื่นอีก พยายามไปดูให้ดีนะแล้วก็อย่าพยายามที่จะเอาคำพูดบัญญัติคนอื่นเรารู้ไหมว่าวันนี้เข้าใจแล้วพออีกสักพักมันก็เบื่อ เหมือนจะเข้าใจเหมือนจะเรียนรู้ถ้าจิตคุณไม่เข้าใจไม่เกิดปัญญาตั้งมั่นจริงๆแล้วเห็นประโยชน์ของงานที่ค่อยๆคือเห็นความแตกต่างแล้วระดับปัญญาที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคุณจะไม่สามารถทำในเรื่องของสิ่งที่ดีๆได้อย่างต่อเนื่องหรอกถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าหน้าที่เนี่ยขัดเกลาขัดเกลาตัวเราเอง แล้วการที่เกิดมามีธาตุสี่ขันธ์ห้าการสามสิบสองครบ กันทุกคนเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะสะสมบุญบารมี ถ้าไม่เรียนรู้คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จะไม่ได้สะสมบุญบารมีโอกาสที่เราจะไปเกิดมีธาตุสี่ขันธ์ห้าอาการสามสิบสองครบแบบนี้ไม่รู้มันเป็นแค่เศษผงบนปลายเล็บโอกาสที่จะเกิดเป็นคนอีกต่ำมากน้อยมาก แล้ว อย่ามองแค่ว่าคนทำชั่วได้ดีมีถมไปคนทำดีได้ดีมีที่ไหนระวังนะคำพูดบางคำเนี่ยมันเป็นอกุศล ถ้าคุณไม่ศรัทธาต่อความดีมากพอคุณก็ไม่สามารถยืนหยัดอยู่บนเส้นทางของความดีของความที่จิตติด เรื่องของศีลธรรมคุณธรรม นั่นแล้วเราก็จะว่าว่ากันไปตามกิเลสที่มันดึงเราลงสู่ที่ต่ำเราเลยต้องพยายามนี่แหละคือการขัดเกลานี่คือการบำบัดเยียวยานี่คือการขูดนี่คือสัลเลขธรรมนี่คือทำให้จิตเราเป็นกุศลเพราะฉะนั้น อะไรก็ตามนะในยุคของยุคนี้ความเป็นกุศลลดน้อยถอยลงเพราะมันไม่ได้แค่ความเป็นกุศลลดน้อยถอยลงนะปัญหาสุขภาพอย่างที่เราบอกว่ายุคนี้คืออีกในอนาคตอ่ะ เด็กที่มีปัญหาเรื่องของการเรียนรู้เรื่องของสมาธิสั้นมีปัญหาเรื่องของสมองเรื่องของสุขภาพเรื่องของภูมิคุ้มกันเรื่องของภาวะอะไรก็ตามอ่ะคุณจะเห็นว่าระดับคือโดยเฉลี่ยแล้วความฉลาดไม่ว่าความ ไอ คิว ความฉลาดทางอารมณ์ความฉลาดทางคือความสามารถประสิทธิภาพคุณภาพและประสิทธิภาพคนของเราลดลง ลดลงเพราะฉะนั้นแล้วก็เราก็ไม่มี mindset ในการที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพเรียนรู้ในเรื่องของศาสตร์คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามันจะดึงเอาศักยภาพของ เราดึงดึงความสามารถในจิตเราที่สะสมมาเอามาใช้ได้